เคยไหมพ่นทรายแล้วเหนื่อยใจพ่นช้าฝุ่นฟุ้งกระจาย ผิวงานไม่ได้ตรงตามต้องการ ปัจจัยหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่ฉันใช้ทรายคุณภาพต่ำทรายเกรดต่ำราคาถูกก็จริงแต่ไม่คุ้มค่าที่จะใช้ เพราะทำให้เสียเวลาในการพ่นมากพ่นแล้วก็เหนื่อยใจ ผิวงานก็มีปัญหาฝุ่นก็ฟุ้งกระจายเต็มไปหมด มาดูกันค่ะว่าทรายเกรด A คุณภาพดีมีลักษณะเป็นยังไง อันนี้เป็นทรายซิลิคอนคาร์ไบด์หรือทรายดำเกรด A นะคะ สีของทรายต้องดำสวยระยิบระยับคล้ายกากเพชรไม่มีฝุ่นปนเยอะ เวลาเททรายออกจากมือต้องไม่มีฝุ่นค้างบนมือ ถ้าเป็นทรายเกรดต่ำสีจะเป็นเทาๆ ไม่มีเกล็ดระยิบระยับ หรือไม่ก็สีดำสนิทไปเลย ทรายเกรดต่ำก็จะเป็นพวกทรายอลูมินาของจีน หรือทรายซิลิคอนคาร์ไบด์ของอินเดียเป็นต้นนะคะ มาดูอีกกระสอบกันค่ะ อันนี้เป็นทรายแก้วหรือทราย glass bead ของร้าน Blast Master เป็นทรายเกรดดีที่สุดในท้องตลาด ทรายจะมีสีขาวสะอาดไม่มีฝุ่นดำปน ทรายไม่ชื้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ขนาดเม็ดทรายตรงตามมาตรฐาน ดีกว่าทรายแก้วจากจีนเยอะเลยค่ะ เวลาเอาไปขัดผิวโลหะพวกอลูมิเนียมสเตนเลสจะให้ผิวที่สวยสว่างมากๆ ทรายดำใช้ขัดสนิมลอกสีขัดผิวงานสกปรกให้สะอาด มีความคมสูงแล้วก็ขัดผิวเร็วมากๆ ส่วนทรายแก้วใช้ขัดผิวอลูมิเนียมสเตนเลสทองเหลืองให้ผิวที่สวยแบบออกกึ่งเงานะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ทรายเกรด A อยากให้มาลองใช้ดูค่ะ ใช้แล้วจะติดใจ ร้าน Blast Master นี่มีสต็อกทรายมากมายหลายเบอร์ให้ท่านเลือก จะลองซื้อไปใช้นิดหน่อยก่อนก็ได้ เราขายปลีกเริ่มต้นที่ 5 กิโล สนใจสั่งซื้อทรายติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ LINE ID นี้เลยค่ะ